สวัสดีครับ ชาวชิวเรียนทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ใน War of the Vision Final Fantasy นะครับ วันนี้ก็เซิร์ฟเวอร์อัพแล้วครับ เดี๋ยวไม่ใช่อัพสิ มันอัปเดตนะฮะ มาดูกันว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนะครับ ในวันที่ 30 กันยายนนะครับสิ้นเดือนแล้วครับ พบกันใหม่เดือนหน้า ว่าจะมีอะไรมานะ ให้เดาก็น่าจะแจก shard ของกาเซล่าที่เป็นตัวถัดไปนะครับ ตาม step นะครับแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับ เพลงวันนี้เป็นเพลง Final 10 นะครับ โอเค เราดูที่ mission กันก่อนเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ <coughs> น่าจะเป็นใน quest เนาะ story quest อันนี้นะครับ ก็เป็น main story quest นะครับทีนี้จะมาดูว่าEfreet Challenge นะครับ ก็อ้าวทำไมให้ฉาดน้ำแข็ง <laughs> ตลกดี นี่ครับ มีเหมือนกันนะครับ อย่าลืมมาเล่นให้ครบๆนะครับ แล้วก็ มีอย่างอื่นอีกไหมดูสิ ไม่มีแล้ว ก็น่าจะมี Efreet นะครับ นั่นแหละครับ มี Efreet นะครับ เพิ่มมานะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในฟาเพนนะครับ ฟาเพนอันถัดไปนะ ก็ของหลายๆอย่างก็หายไปนะครับ แล้วก็มี Efreet Challenge เพิ่มขึ้นมานะครับตอนนี้นะครับ สมุดตอนนี้ก็ เป็นนี่นะครับ Armor Accessory Ninja Blade แล้วก็ Sword Great Sword Axe นะครับ นี่ครับ อย่าลืมไปฟาร์มกัน แล้วก็ เดี๋ยว Efreet เดี๋ยวมี แยกอีกคลิปหนึ่งนะ ขอเป็นอย่างนั้นดีกว่านะครับ คลิปวันนี้อาจจะสั้นๆไม่ยาวมากนะครับ เพราะว่ามันดูไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่มาดู shop กันบ้างนะครับ ดูซิว่า part 2ของ Anniversary เนี่ยจะรีตั๋วอันนั้นไหมนะครับ ถ้ารีก็ <laughs> ให้เดาว่าผมว่ามีนะ มีเปล่า ไม่มีครับ นี่อะไร Blue Magic Size อ๋อ แพงจัง มีอันนี้เหมือนเดิมครับ อันนี้เหมือนเดิมก็รับครับ โอเค แล้วก็ Vision Card โอเค อันนี้ตั๋ว skip นะครับ ก็อย่าลืมซื้อนะครับ Limit Burst พันเพศ <laughs> King Bird Pot 50 นะครับ ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เอาจริงนะ โอเค ตั๋วการันตี ตั๋วเลือกตัวอะไรก็ไม่มีอะไรนะครับ อันนี้ memory เฉยไม่มีอะไรนะครับ แพงด้วยนะครับ Coral Sword บวก3 <laughs> ถ้าใครยังไม่มีก็เอาก็ได้นะครับ Rune Blade อันนี้สำหรับคนขี้เกียจนะครับ Platinum Helm ก็ยังกลับมา เฮ้ย กลับมาอีกแล้วแฮะ เฮ้ย <laughs> ถ้าใครซื้อไว้สบายเลยนะเนี่ย <laughs> เออดีนะ Golden Armor บวก3นะครับ ใครอยากได้นะครับ ซื้อได้3อันด้วย อันนี้ล่ะ อันนี้ได้อันเดียว Coral Sword นี่ก็ได้3อันเหมือนกันนะ <laughs> ตลกดีอะ <laughs> โอเคโอเคแล้วก็กิลกาเมสนะเปล่าเมื่อกี้ กิลกาเมส rate up นะครับอันนี้เป็นของการ์ดใหม่นะครับแน่นอนว่าเหมือนเดิมนะครับ แปลว่าวันนี้มีกิลกาเมส rate up นะครับก็มีคิวเฟ่กิลกาเมสนะครับก็ <laughs> ใครปั้นกิลกาเมสอยู่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีนะครับสเติร์นยังอยู่เหมือนเดิมนะครับส่วนอันนี้ก็ ชาธาตุน้ำผมซื้อเลยแล้วกันครับ โอเค ก็สรุปว่าสุดท้ายแล้วผมสามารถตัดใจได้จริงๆครับกับอะไรนะ ตั๋วเลือกตัวนะครับสุดท้ายก็ไม่ได้เลือกนะครับแล้วก็ไม่ได้ซื้อตั๋วเลือกฉากตัวละครด้วยนะครับ <laughs> ผมทำได้ตบมือผมนะ <laughs> อ่ะโอเคก็เดี๋ยวอันนี้ซื้อดีไหมนะเดี๋ยวขอดูก่อนเดี๋ยวไปดูในกาชาที่หลังว่ามีอะไร แบบให้มั่งอะไรบ้างอะไรอย่างงี้เนาะ โอเคอันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับอันนี้ก็ ใช้กี่ใบนะ60โอเคก็ยังไม่ได้อ๋อมีอันนี้มั่งมาใหม่ยัง ไหนดูสิ รีหรือยังอ๋อยังไม่รีนะครับรีอาทิตย์หน้านะครับรีพร้อมตอนที่กาเซียร่ามาแหละครับโอเคก็ไม่เป็นไร ดูไม่ค่อยมีอะไรเลยไปดู summon กันบ้างดีกว่า summon ให้เราก็จะมี5 step นะครับที่ได้เฟนเลียนะครับ ยังมีอ๋อยังมีจั่ว10นะครับจั่ว10ฟรีนะครับ ให้1ครั้ง one a day เหรอ ไปกี่วัน10วันโอ้จั่วฟรีอีก10วัน ดีจังเลย <laughs> เซอร์ไพรส์นะครับอันนี้เซอร์ไพรส์นะครับไม่การันตีแล้วแต่ก็ โอเคแล้วครับ ก็ดีครับเราก็จะได้มีคลิปดูกันไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ ตั๋วนี้2 step UR เอ๊ะได้อะไรอ่ะ ไหนดูซิครับ ก็ได้ UR Vision Card 100ใบอันนี้น่าจ่ายอีกแล้วน่าโดน <laughs> ผมก็เหมือนเดิมผมอาจจะจั่ว step แรกเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ครับอันนี้อ๋อ อันนี้ก็เฟนเลียนะครับแล้วก็ไม่มีการันตีเฟนเลียด้วยฮะ ใช่ไหมใช่ไม่มีการันตีเฟนเลียนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับโบนัส summon ธรรมดา ได้อะไรอ๋อ7 5 step 5 step ใช่ไหม7อ๋ออันนี้คือวันที่เราจั่วอันนี้7วันนั่นเอง7ถ้า7วันขอดูแอบดูหน่อยครับแอบงงๆครับอันนี้คืออะไร อ๋อก็คือถ้าเราจั่วก็จะได้ของแถมนะครับ7วันนะครับให้จั่วไปเรื่อยๆนะครับ7วัน1 2 3 4 5อย่างเงี้ยครับสุดท้ายก็จะได้อย่างงี้ถามว่าคุ้มไหมเอาตรงก็ไม่ค่อยคุ้มนะครับมันไม่ได้มีอะไรพิเศษเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวนะ rate up อะไรไหมไหนดูสิ rate up สเติร์นไหมเฮ้ยดูข้างบนสิ สเติร์นมีไหม ก็ปกตินะครับ หารครึ่งเหมือนกัน ไม่ได้มีอะไร rate up ด้วยครับ เพราะฉะนั้นก็โอเค ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ วันนี้ก็งั้นเดี๋ยววันนี้ผมจั่ว step แรกนะครับ เอา vision card เศษ vision card 100 ใบนะครับ แล้วก็ เอาวันนี้นะครับเอาแค่ผมเอาแค่นั้นพอครับวันนี้ครับแต่เดี๋ยวผม pause วิดีโอแป๊บหนึ่งครับ กลับมาต่อกันครับ ก็ Daily Purchase ก็จะเป็น 7 เดี๋ยวนี้ขยับเป็น 7 วันแล้วนะฮะ แล้วก็จะให้ shard ทุกวันด้วย แล้วก็ถ้าเราเติมครบ 7 วันนะครับ เราก็จะได้ Magic Size ก้อนใหญ่นะครับ รอบนี้มันก็แปลกๆดีครับ แต่ก็โอเคครับ แปลว่า shard เฟเรียนี่จะได้ทั้งหมด 35 อันนะครับ ก็ถามว่าคุ้มไหมก็ถ้าเติมวันละ60 30 บาทก็โอเคมั้งครับ เอามาถึงขั้น 5 ก็พอครับเนี่ย ได้ลูกบอล5 ลูกนะคุ้มแล้วครับ ส่วนอันนี้ไม่เอาก็ได้ ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ ก็ดีเนาะก็ดีนะ รับของก่อนแล้วกันครับ ไม่มีเพชรแจก หรือเอามีสิต้องมี500สิเนาะ ใช่ใช่โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราไปกาชากันดีกว่าครับ <laughs> โอเค เรามาดูอันนี้กันก่อนนะครับ และ summon มีตั๋ว1ใบนะครับ ไปครับ <laughs> แต่จริงๆเพลงวันนี้ก็เพราะดีนะครับ ฟังชิลๆนะครับ เพลงของ ยูนะเนาะ โอเค เอาของฟรีก่อนแล้วกันครับ ดีจังเลยอ่ะ ให้อีกตั้ง10 วันเนี่ย100จั่ว ถึงจะไม่ทองไม่การันตีแล้ว แต่การได้จั่วของฟรี ทีละ100 ครั้งไปเรื่อยๆนี่แบบมันก็คงแค่ช่วงนี้แหละ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมเชื่อว่าน่าจะงดแจกจั่วฟรีกันไปยาวๆนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ ก็สำหรับ e f e e d Rate นี่ผมมองว่ามันน่าจะยากระดับหนึ่งนะครับ มันก็ไม่น่าจะง่ายขนาดนั้นนะ คลิปเมื่อวานก็ สนุกดีนะ <laughs> ผมมุซาริโอผมได้ข้อสรุปมาแล้วว่าเก่งนะครับ ก็ ไม่รู้มาพูดตอนนี้จะช้าไปหรือเปล่า แต่บอกเลยว่า โอ้โห เก่งมากๆเลยเก่งจนน่าประหลาดใจนะครับ ก็ หนึ่งคือมันใช้ยิงธาตุสายฟ้าได้หนึ่งยิงเฟดิก้าได้ยิงออรันดูได้ยิงพวกตัว mage สายฟ้าในอนาคตได้ ถ้าเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวผมจะคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะเอามุซาริโอปั้นเป็น full physic นะครับ เล่นเป็น ranger ยิง sharp shoot นะ แล้วก็เอาแทน เฟเดริก้าดูอะไรอย่างเงี้ย ลองดูว่ามันสู้กันได้ไหม damage เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวลองดูกันอีกทีนึงว่าจะเป็นไงข้อเสียของมุซาริโออาจจะเป็นเรื่อง range น้อยกว่าเฟเดริก้า1ช่องนะครับ แล้วก็ถ้าใส่การ์ดบวกปืนมันไม่ได้บวกธาตุสายฟ้าเหมือนเฟเดริก้านะครับ เดี๋ยวลองดูผมอาจจะใช้มุซาริโอยืนคู่เฟเดริก้าแล้วไม่ใส่ลูเซียก็ได้ แต่ว่าถ้าไม่ใส่ลูเซียก็รู้สึกว่า มันน่าจะ drop นะครับ เพราะว่าลูเซียเป็นตัวยิงเจาะเกาะเนาะ โอเคแหละ ชึบไหนนะนี่ เพื่อตั๋ว UR Vision Guard ชาร์จนะครับ มันก็เอาสักหน่อยแล้วกันครับ แล้วก็มันได้UR Esper การันตีด้วยครับ การ์ดที่ได้มี Esper นะครับมันก็มีลุ้นได้เฟเลียด้วย แล้วก็ เอาจริงๆอะครับ การ์ดที่มี Esper ติดมาเนี่ย ถือว่า shard แพงนะครับ ถ้าไปดูในม็อกอะครับ shard นั้นนะจะราคา2เท่ากับอันที่ไม่ได้แถมครับ ที่ปกตินะครับ เตต้าซิลฟิตนะครับ พอมาแล้วรักผมเลย ใกล้ใกล้จะเบรกเต็มแล้วมั้ง เดี๋ยวไปเช็คดูครับ ตอนจบ ดีจังเลยได้แถมแล้วครับ <laughs> เนี่ยแหละ มันต้องได้อยู่แล้วครับ เพราะอย่างที่ผมเคยบอกนะครับ ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่ลองฟังอีกทีนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ตามที่คุณจั่วการันตีนะ แล้วมี คือการันตีเนี่ยมันจะเป็นช่องบนเสมอนะครับ ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ในระหว่างทางเนี่ยครับ มันจั่วตรงเนี้ยมันจะแปลว่าไม่ใช่การันตีหมายถึงว่าจั่วทุกครั้งจั่วทุกครั้งนะครับเขาเอาลุงเขามีการเขียนโค้ดไว้ว่าเอาลุงไปไว้ท้ายสุดนะครับ แล้วถ้าเกิดเมื่อใดก็ตามเนี่ย คุณจั่วแล้วได้ลุงระหว่างทางอ่ะคุณรู้ได้เลยว่าบนสุดยังไงคุณก็จะเป็นลุงนะครับ ฮึบ มังกรสองหัว <laughs> ไม่ได้เฟเลียก็ไม่เป็นไรครับ ไม่ซีเรียสเท่าไหร่ ยังมีเวลาอีกหลายวันครับ เดี๋ยวก็ต้องคิดนะครับ ว่าจะเอาไปแลก shard อะไรดี ในความคิดอาจจะเป็นการมูราก้านะครับ เพราะว่า คิดว่ามันน่าจะ work ที่สุดแล้วครับสำหรับผมในตอนนี้ เพราะว่าเอาไว้เล่นทีม slash ซึ่ง การ์ดมาราก้าของผมเองเนี่ยก็ มันก็ยังเพิ่งเลเวล70เองฮะ ถ้าได้100เพิ่มมาอีก100อันก็อาจจะทำให้ผมเก่งขึ้นในอีกระดับหนึ่งนะครับเขาน่าจะเป็นอะไรที่ดี แต่ว่าเดี๋ยวคิดดูอีกทีหนึ่งครับ ใช่ไหมเดต้าซิลฟิตนะครับ เมื่อกี้ ก็ขาดอีก75นะครับ จริงๆแลกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ครบแลกกิวแต่ว่าตอนนี้ผมโฟกัสที่โอดินก่อน เพราะว่า เดี๋ยวว่าผมแลกอันนี้ดีวะ <laughs> แลกอันนี้นี่ <laughs> คุ้มเลยเนี่ย <laughs> แต่ก็ยังไม่ได้ 99 อยู่ดี ถ้าต่อให้แลกไปขาดอีก5ไม่เป็นไรก็เก็บไว้ก่อนก็ได้ ยังไม่ได้มีใบไหนที่อยากจะได้ขนาดนั้น ส่วนโอดินนี่ใกล้แล้วครับ โอดินนี่เนี่ย อีกไม่กี่วันแล้วครับ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนดีกว่า ถ้าเกิดผมได้กาเซล่าจั่วได้กาเซล่าจริงผมอาจจะอัพอันนี้ก็ได้ครับ ผมจะได้ทำการ์ดให้เก่งขึ้นทำทีมหอกให้เก่งขึ้นด้วยครับทีมหอกที่ใฝ่ฝันอะไรประมาณนี้ฮะ <laughs> คลิปวันนี้ก็ไม่ยาวมากนะครับ แต่ว่าถามว่าแล้วผมโอเคไหมกับ ตอนไอเขาตอนนี้นะ ผมรู้สึกว่าผมค่อนข้างจะโอเคกับไอเขาตอนนี้แหละ แต่เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยเรายังมีเวลาอีกสักพักหนึ่งในการเก็บเพชรนะครับ ก็จะมาลุ้นกันว่า ผมน่าจะมีประมาณ 20,000 เพชรนะครับ ในรอบของกาเซียล่านะครับ ก็ มีให้เท่านั้นนะครับ ถ้าจั่วหมดนั่นแล้วไม่ออกก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าจั่วหมดนั่นแล้วออกหรือออกท้ายๆที่สุดของหมดนั่นก็เติมเอาหรือค่อยๆปั้นไปอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าเกิด จั่วไม่ออกเลยก็ไม่เป็นไรปล่อยผ่านไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นแต่อยากได้นะครับ เพราะผมเนี่ย ผมแอบไปดู account เพื่อนอะไรประมาณเนี้ยเนาะคุยกันแหละคุยกันตลอดเพื่อนสนิทอะไรเงี้ยครับก็ เหมือน account เขาว่าตัว Royal Rank น้อยกว่าผมนะเหมือนจำนวนงานที่เติมมาแต่ว่าเขาเก่งกว่าผมอีกอะ account เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าผมมาเอาเพชรมาจั่วเรื่อง หาตัวอะไรอย่างเงี้ยอย่าง อาเกียสผมก็โดนไป 70,000 เพชรอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่ามันก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างเสียเปล่าเหมือนกันแต่ในขณะที่เพื่อนผมเนี่ยเป็นคนที่ ไม่วิ่งตามตัวละครไหนเลยนะครับไม่ตามเลยคือได้ก็ปั้นไม่ได้ก็ไม่เอาจั่วการันตีบ้างอย่างเดียวจั่วอย่างงู้นอย่างเงี้ยคืออะไรที่มันจั่วแล้วมันได้มาก็ปั้นแต่ว่าจะไม่วิ่งแบบว่าตัวละครใหม่มาฉันจะต้องจั่วเอาจนได้เหมือนผมนะเหมือนตอนอาเกรียสอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ไปมากันเป็นว่าพอมานั่งดูกันว่าเขาแบบ Royal Rank น้อยกว่าผมอะแต่ว่า เขามีการ์ด99มากกว่าผมแล้วก็มีตัวละคร99เยอะ ไม่น้อยกว่าผมอะ ประมาณเนี้ยครับก็เลยมองว่า ก็เลยอยากบอกให้เป็นข้อคิดของหลายๆคนที่ยังดูคลิปอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับก็ ถ้าเป็นไปได้ผมแนะนำว่า อย่าไปวิ่งตามตัวละครมากเกินไปนะครับเหมือนที่ผมเคยพูดมาตลอดตอน ต้นการทำ channel ว่าถ้าคุณอยากได้ตัวละครไหนสักตัวคุณให้ คุณจั่วไปสักหน่อยหนึ่งถ้าไม่ได้ก็ตัดใจครับแล้ววันหนึ่งอะครับถ้ามันไม่ใช่ตัว limit เองอะมันก็ จะวนมาหาคุณเองในเวลาที่จะถึงนะครับถึงแม้ว่า มันอาจจะไม่เร็วหรือมันอาจจะไม่ได้ดั่งใจอย่างนั้นแต่ว่าสุดท้ายแล้วคุณก็จะมีตัวละครที่เก่งนะอย่างเพื่อนผมเองก็ มีเกือบทุกตัวละครในเกมแล้วแล้วก็99 ไปสักเกือบหมดแล้วในตัวที่เป็น meta อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า โอเคแหละเขาอาจจะมีตัวไม่ได้ตัวละครแบบตัวใหม่ในทันทีทันใดอะไรอย่างเงี้ยนะในหลายๆครั้งแต่ว่าสุดท้ายแล้วปลายทางมันก็มาจบที่เดียวกันแล้วก็เขาก็มีทีมที่เก่งได้เหมือนกันนะครับแล้วก็เสียเงินน้อยกว่าผมด้วยนะครับก็เลยอยากจะบอกให้ทุกคนว่าใจเย็นๆนะตัวผมเองเนี่ยผมยอมรับว่าที่ผมแตกไปในตอนอาเกียจริงๆเนี่ยเพราะว่า1คือมันเป็น limited เนาะ2มันเป็นตัวที่อยากได้มาตั้งแต่เริ่มเล่นเกมก็ เข้าใจก็ได้แหละสำหรับตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าในความเป็นจริงอ่ะผมก็พูดมาตลอดว่า มันควรจะไม่ควรจะวิ่งไล่ตัวละครอย่างที่ผมว่านะครับแล้ว อะไรอะไรมันจะง่ายขึ้นกว่านี้นะครับสำหรับคุณแล้วคุณก็จะประหยัด เงินด้วยนะครับส่วน ผมไม่ได้ยุว่าคุณจะต้องเติมเงินนะครับ แต่ว่า เกมเนี้ยผมก็มองว่าเติมบ้างนิดๆหน่อยๆก็เป็นอะไรที่ดีกว่าไม่เติมนะครับ เป็นอะไรที่ดีกว่าไม่เติมนะครับ อันมันมี chapter 8 มาหรือยังนะ อันนี้ครับมันมีของ chapter 8 โผล่มาด้วยนะครับ เพราะว่าทุกครั้งที่ขึ้น chapter ใหม่มันจะมีแพ็คอันนี้ออกมาด้วยนะครับ ถ้าใครเติมก็เติมได้นะครับ ส่วนผมเองเนี่ยที่ไม่ได้เติมแล้วเพราะว่า ผมคิดว่าผมมีของพวกนี้มากพอที่จะใช้ไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับ แต่ถามว่าดีลอันนี้ดีไหมก็บอกเลยว่ามันเป็นดีลที่ดีนะครับ มันเป็นดีลที่ดีนะครับสำหรับคนที่เติมบ้างก็โอเคนะ ก็สรุปประมาณนี้นะฮะในท้ายๆคลิปที่พูดมาก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนนะครับ ที่กำลังคิดว่าจะเติมไหมจะวิ่งไล่ตัวละครดีไหมหรืออะไรยังไงเนาะแต่ว่า อย่างที่บอกนะครับก็คือ ไม่วิ่งไล่ตัวละครอาจจะดีกว่านะครับ อาจจะดีกว่าผมให้ข้อยกเว้นได้ในเรื่องตัว limited นะครับ เพราะว่า ก็มัน limited อะเนาะถ้าไม่เอาตอนนี้ก็ไม่ได้แล้วอะถ้าอยากได้จริงมันจำเป็นต้องทำนะครับ แต่ว่าสำหรับตัวละครที่ไม่ limited ทุกตัวนะครับ คุณไม่จำเป็นต้อง ไปวิ่งไล่มันเลยฮะเพราะวันหนึ่งมันจะมาหาคุณเองครับ แล้วว่ามันก็จะ แล้วเขาก็จะ เก่งได้เราก็จะค่อยๆปั้นไปได้ มันมีวิธีในการหา shard ปั้น shard อยู่เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ตัวละครก็จะวนๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่แล้วนะอย่างตัวผมเองเนี่ย ผมไม่ได้วิ่งตามกิลกาเมสมาก่อนเลยฮะแต่วันนี้ผมมีกิลกาเมสเลเวล99แล้วเมื่อเร็วๆนี้เองฮะถามว่ามันนานก็จริงอ่ะมันผ่านมาตั้งครึ่งปีแล้วกิลกาเมสก็ไม่ได้อยู่ใน meta อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมก็มีกิลกาเมสเลเวล99แล้วฮะส่วนสเติร์นทองผมว่าถ้าวันหนึ่งผมจั่วได้ผมก็จะค่อยๆปั้นไปเหมือนตอนกิลกาเมสแบบเนี้ยเหมือนกันนะครับก็ถามว่าแล้วมันโอเคไหมบอกว่า มันไม่ได้แย่นะเพราะถึงจุดจุดหนึ่งแล้วอ่ะเกมนี้ผมพูดว่ามันเป็น กลายเป็นว่าตอนท้ายคลิปนี่มาพูดเรื่อง นู่นนี่นั่นกันสักพักแล้วกันเนาะมันกลายเป็นว่า เกมนี้ผมเคยพูดมาตลอดว่าเกมนี้มันเป็น horizontal growth นะครับ horizontal growth คืออะไร horizontal growth ก็คือ เหมือนตัวละครมันไม่ได้ power creep เก่งขึ้นแบบอย่างก้าวกระโดดมากๆในหลายๆเกมนะครับอย่าง ถ้าคุณไปดูเกมกาชาหลายๆเกมคุณจะพบว่าตัวละครที่ออกมาใหม่มันเก่งจนตัวละครที่ออกมาช่วงแรกๆของเกมมันไม่สามารถใช้งานได้อีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมาเป็นเกมเนี่ยครับมันตัวละครมาเกิดจากการผสมของ อาชีพ3อาชีพที่มีอยู่แล้วหรือมี combination ใหม่ขึ้นมาคือเป็นตัวใหม่มีอาชีพใหม่ก็มี1อาชีพใหม่ออกมาซึ่งมันอาจจะโกงขึ้นมาหน่อยนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าอีก2อาชีพมันก็เป็น combination ที่เกิดจาก job เก่าที่มีอยู่แล้วนั่นเองฮะแล้วมันทำให้มันไม่สามารถก้าวกระโดดหนีจากที่มีอยู่แล้วไปได้มากสักเท่าไหร่นะฮะ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าตัวละครทุกๆตัวเนี่ยมีความเก่งกาจอยู่ในระดับเดียวกันแต่คุณต้องวัดเขาที่เลเวล99นะและหลายๆตัวละครเนี่ยก็ มัน ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้โดดเด่นอย่างไอรีนเนี่ย มันไม่ได้โดดเด่น เลยในตอนที่เกมเปิดแต่ถามว่าถ้าคุณปั้นไอรีนเลเวล99 วันนั้นผมก็เคยทำคลิป PVP แล้วผมก็ไปเจอกับทีมไอรีนแล้วผมก็แพ้กระจุยเลยอย่างเงี้ยฮะมันถามว่ามันเก่งไหมคือที่เลเวล99นะตัวละครมันต่างกันไม่มากนะครับขึ้นอยู่กับทีม combination ขึ้นอยู่กับการ์ดขึ้นอยู่กับการจัดของจัดทีมของคุณเลยครับว่าคุณจะเล่นให้ได้ยังไงนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าทุกตัวละครมันมีค่าหมดแล้วฮะ อาจจะมีบางตัวก็ได้มั้งที่มันไม่ไหวจริงๆอ่ะ <laughs> แต่ก็ลองดูนะลองดูนะ ใจจริงอ่ะอยากจะถ้ามันไม่ได้ติดเรื่องว่ามันต้องใช้หิน ไอหิน Rainbow Fragment of Thought นะครับในการอัพ unit นะครับผมบอกเลยว่าผมจะเป็นคนหนึ่งที่ปั้นตัวละคร MR SR มาให้ ทุกคนดูอย่างแบบอย่างไม่หยุดไม่หย่อนเลยเพราะผมชอบตัวละครพวกนั้นมากๆหลายๆตัวเลยฮะอย่างลามาด้าเองมั่งหรือ อย่างเนี่ยหลังไลริวผมก็อยากเอามาเล่นเพราะเป็นปืนอย่างเนี่ยอย่างอเดลาดผมก็พูดมาตลอดว่าผมอยากเล่นนะครับ อย่างเซอร์โอจริงๆก็ไม่ได้แย่เลยนะครับหรือแม้แต่ลุงโอเดลเองอย่างเงี้ยครับก็เป็นตัวหอกธาตุไฟที่เก่งนะครับ มันเอามาเล่นได้หมดเลยครับแต่ว่ามันติดอยู่ตรงที่ว่า หินมันไม่พอครับมันไม่สามารถทำทุกตัวละครขึ้นมาพร้อมๆกันได้ในเวลารวดเร็วนะฮะอย่างผมเคยดูคลิปสตรีมเมอร์คนญี่ปุ่นใช้ตัวนี้ครับ underrate มากๆเลยทุกคนเกลียดเขาอะครับไม่มีใครบอกว่าตัวนี้เก่งเลยแต่ว่าผมดูอะครับคนเนี้ยเขา คนญี่ปุ่นอะเขาเอา ไอหมอเนี่ยครับไป Steel Heart ตัวละครประเภทพวกวิเนล่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ชนะรวดๆเลยถามว่าเก่งไหมมันก็ใช้งานได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้น มันก็เลยกลายเป็นว่า อยากจะบอกทุกๆคนว่าจริงๆแล้วตัวละครทุกตัวแทบจะใช้งานได้หมดนั่นแหละฮะ แทบจะใช้งานได้หมดนะทำไมผมไม่อัพกราฟการเรียนเต็มเพราะว่าผมมีตัวธาตุมืดหลายตัวแล้วแล้วก็ผมหินไม่พออย่างที่บอกแล้วครับ โอเคนะกลายเป็นว่าช่วงท้ายคลิปเกือบ10 นาทีหลังนี้กลายเป็นว่ามานั่งพูดคุยแล้วกันครับว่า เกมจริงๆแล้วคุณควรจะเล่นเกมนี้ไปในทางที่ทางไหนถึงจะสบายใจกับตัวเองที่สุดแต่พอมาถึงจุดหนึ่งนะครับเล่นไปสัก4 เดือน5 เดือนถ้าคุณเล่นเป็นนะถ้าคุณเล่นเป็นคุณรู้ว่าต้องทำอะไรคุณรู้ว่า วันนี้จะต้องทำอะไรคุณรู้ว่าจะต้องฟาร์มอะไรคุณทำอะไรอย่างเงี้ยคุณจะสามารถชิลกับมันได้ในระดับหนึ่งนะครับ มันขึ้นอยู่กับความพอใจด้วยแหละว่าคุณอยากได้อะไรถ้าคุณอยากได้ arena top 10 top 20 top 20อะไรอย่างเงี้ยคุณก็เหนื่อยหน่อยแต่ว่าถ้าคุณเอาแค่ arena top 1,000แบบผมเงี้ยผมไม่ค่อยเหนื่อยมากนะไม่ค่อยเหนื่อยมากนะครับ มันก็ลองพยายามดูครับลองดูอย่างของตัวเนี้ยอย่าง equipment ของผมเองเนี่ยผมก็พูดมาตลอดว่า อยากได้อันนู้นอยากได้อันนี้เพิ่มแต่ถามว่าจริงๆแล้วพอไม่มีอ่ะ มันเป็นยังไงพอไม่มีมันก็ ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะฮะผมก็มี ชุดเกราะของผมเนี่ยครับผมมีอยู่แค่ไม่กี่อันนี้ฮะอันนี้อัพเต็มนะเนี่ยอันนี้เต็มนะถึงมันจะเลือก40ผมก็มีแค่ไม่กี่อันเองครับผมก็ใช้วนๆของผมอยู่อย่างเงี้ยฮะ <laughs> ก็มีเท่านี้ก็ใช้เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับว่ามันอาจจะทีมเราอาจจะไม่ได้เก่งที่สุด อาจจะไม่ได้เลิศเลอที่สุด แต่ว่าถ้าเราสนุกกับมันได้ มันก็สนุกนะครับ อย่างคลิปเมื่อวานน่ะ ผมไม่ได้ชนะทุกเกม ผมไม่ได้แบบ โอ้โหสุดยอดเลย ผม perfect win อะไรอย่างเงี้ย แต่กลายเป็นว่า ผมสนุกกับมันได้อย่างเงี้ยครับ ก็ มองโลกในแง่บวกดีกว่าครับสำหรับการเล่นเกมกาชานะครับ ถ้าเล่นแล้วแบบมันเหนื่อยมากก็ อย่าไม่อยากให้เหนื่อยจนเกินไปนะเอาแล้วผมก็เพิ่งเห็นว่าตรงนี้มีสีฟ้า <laughs> รำคาญลูกตานิดนึงนะครับ <laughs> เพิ่งสังเกตเห็นจริงๆครับโอเคครับก็ คลิปนี้ก็คงจะเดี๋ยวจะจบเท่านี้นะฮะก็พูดมาประมาณ10นาทีแล้วครับเป็นท้ายคลิปที่พูดยาวมากๆ ขอโทษด้วยจริงๆนะเพิ่งเห็นจริงๆว่า มันมีขอบเหลือตรงนู้นนะครับลืมดูจริงๆฮะโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วก็เดี๋ยวเรามาว่ากันเรื่อง EP Challenge นะครับโอเคครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ